สวัสดีครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่นนะครับ กลับมาอีกหนึ่งวันกับการรีวิวรถยนต์นะครับ ด้านหน้าเราเป็นตัวเจ้า Ford Everest Titanium Plus นะครับ ตัวนี้ล้านห้านะครับ หนึ่งห้าเก้าเก้า เราตกแต่งอะไรไปบ้างเดี๋ยวมาลองดูนะครับ คันนี้ เป็นอีกหนึ่งคันสีบรอนซ์เงินนะครับ ก็เริ่มจากกระจังด้านหน้าเลย ตรงนี้จะเห็นคุ้นๆกันอยู่นะครับ กระจังตรงนี้เราเอาของสปอร์ตนะครับมาใส่ นี่ครับกระจังด้านหน้า แล้วก็อะคริลิกตรงนี้ เราทำเป็นสีเดียวกับตัวรถนี่ครับบรอนซ์เงิน ตรงนี้ใส่เป็นตัวชุดสเกิร์ต victor นะครับ ตัดเป็นอขอบกาไฟ นี่ครับ แล้วก็ตรงชายกันชนตรงกลางเป็นดำเงา นี่นะครับ คิ้วล้อ สาม นิ้วของชุด victor เขา มากับแม็กฟูเอลนะครับ แล้วก็ยาง บี เอฟ นี่ครับตัวนี้ ตัวนี้เราทำสี ตรงโครเมียมนะครับ นี่ครับทำเป็นดำเงาทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ กันรอยนี้เราเปลี่ยนเป็นฟิล์มแทน ฟิล์มที่ติดตั้งเป็นเซรามิกนะครับ คานด้านบนตรงนี้เป็นดำเงา ครับทำสีดำเงา ตัวนี้เป็นตัว Titanium Plus นะครับ อลองดูมุมกว้างๆดูครับ ชายบันได ทำสีดำเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ ลองดูมุมนี้ นี่ครับเต็มๆดุๆเลยครับ มาด้านหลังนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ใส่ชุดครอบนะครับ ตัวนี้ครอบไฟหน้าไฟท้ายไม่ได้ใส่ ตรงนี้เป็นตัวอ่าปกติเป็นสีโครเมียม เราก็ทำเป็นสีดำเงา เป็นให้เหมือนตัวสปอร์ต ตัดด้วยนี่ครับชุด victor นะครับนี่ด้านหลัง ชุด victor เนี่ยตอนนี้เขามีเพิ่มมาตรงนี้ สปอยเลอร์หลังนะครับ แต่ลูกค้าจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ ตรงนี้อ่าลองดูก่อนเสาฉลาม นี่ครับชุด victor เขาเป็นสปอยเลอร์หลัง นะครับอ่ะลองดู นี่ครับประมาณนี้ เดี๋ยวลองดูมุมกว้างๆดูนะครับ รอบคัน นี่ครับหนึ่งห้าเก้าเก้า ตกแต่งชุด victor ล้อแม็กฟูเอล ตัดด้วยสีดำเงานะครับ ฟิล์มเซรามิก เห็นไหมครับ นี่ครับ สปอยเลอร์หลังจะยื่นมาหน่อย ต่อจากของเดิมนะครับ ตรงนี้ ลองดูภายใน อ่านี่ครับภายใน ของตัว Titanium Plus ครับ หลักๆประมาณนี้นะครับ ลองดูครับว่าชอบไม่ชอบเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ สีบรอนซ์เงิน ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับ ผมเอกฟอร์ดโปรโมชั่น ผมมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ มีบริการส่งรถฟรีทุกจังหวัด ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เราตกแต่งในชุดแต่ง victor สนใจโทรสอบถามได้เลยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกอที่เราตกแต่งทยอยส่งมอบนะครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ตรงนี้ขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่ะหลักๆประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ